ทีนี้เกียร์สโลหน้าเพลานะครับ ก็จะมีชุดหน้าแปลน ใช้นี่ ใส่ตัวนี้ก่อนครับอ๋อเดี๋ยวผูกเอาตัวนี้ใส่ก่อนลูก ใช้น็อตเดิมนะครับน็อตเดิมของตัวเกียร์เพลา ตัวเนี้ย ผูกใส่นี่เลย
อ๋อ
เบอร์อะไร13ไหม เบอร์13 4ตัว
13 4 ตัว
4ตัว เอาใส่เข้าไป ดูความง่ายของการทำงานนะครับ คนประกอบชื่อน้องภูครับ อายุ เท่าไหร่น้องภู11 ปีอยู่ชั้นอะไร
ป.5
ป.5 เรียนโรงเรียน
อุตรกิจ
อุตกิจที่ไหน กระบี่
กระบี่
อ๋อ เห็นไหม ยิงเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่
เสร็จแล้วยัง เสร็จแล้วนะเอาน็อตหน้าเพลาออก น็อตเนี่ยเอาออกเลย สร้างไว้นะครับเด็ก ได้แล้วทีนี้ก็ เอาเกียร์ ยัดเข้าไปเลยครับเกียร์หน้าเพลาสโลหน้าเพลา ลงไม่ลง หมุนหาร่องก่อน เดี๋ยวนะผมดู ลงแล้วยังลงแล้วเอาลงแล้วเอาน็อต17มา สั้นตัวสั้นตัวสั้น ตัวนั้นแหละ ลอยจากข้างหลังข้างหลังลอยจากหลัง เอา ตรงไหมตรงรูไหม เอาเลื่อนตัวนู้นมาตั้งก่อน วางค้ำไว้ก่อนค้ำเพลาก่อนเลื่อนทางหน้ามาเลื่อนข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าหน้าเพลาเลย หน้าเพลาหน้าเพลา ได้ทำงานง่าย ได้เอาทีนี้ก็ จัดการเลย โซโล่ ตัว เอาประแจเบอร์17มาเลยเดี๋ยว ใส่เข้าล็อก ลงอย่างเอาสองต้นมา ตั้งก่อน ลงไหม เอา ได้ไหม ได้สำเร็จ เอาชูนิ้วหน่อยน้องภู เด็กก็ทำได้นะครับฝึกไว้